เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา นางสาวไทยมนทุวิรัตน์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองการบุคคล ท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร โดยได้รับความร่วมมือจากพนักงานท่าเรือ และพนักงานจากผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ร่วมบริจาคโลหิตครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยนางสาวไทยมนเปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวเป็นตามแผนงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของท่าเรือแหลมฉบัง ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดหาและร่วมบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ที่จะนำโลหิตที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในวงการแพทย์ในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ และเป็นการบรรเทาภาวะการขาดแคลนโลหิต ซึ่งท่าเรือแหลมฉบังจึงร่วมบริจาคโลหิต โดยมีผู้มาแสดงความจำนงบริจาคโลหิตกว่า หนึ่งร้อย คน ได้โลหิตบริจาครวมกว่า สี่หมื่น ซีซี
เอ่อก็เป็นการรับบริจาคโลหิตนะคะที่ท่าเรือเนี่ยอำนวยความสะดวกในแง่ของสถานที่ให้กับผู้ที่มารับบริจาคอะค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปีงบประมาณนี้ค่ะวันนี้ก็ได้ตามยอดนะคะประมาณร้อยท่านนะคะก็คือโดยค่าเฉลี่ยเราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะซึ่งก็จะมีประโยชน์ในการที่จะเอาไปให้กับผู้ป่วยนะคะก็ขอขอบคุณหน่วยงานโดยรอบของท่าเรือนะคะรวมทั้งพนักงานของเราเองด้วยนะคะที่มาบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องให้กับผู้ผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้เลือดนะคะ
มาจากบริษัทฮัตชิสันแหลมฉบังค่ะ
ครับ
ก็จะมีตัวแทนพนักงานทั้งหมดสามฝั่ง ฝั่ง A ฝั่ง C แล้วก็ฝั่ง D ค่ะ
ครับ
หลักๆของพนักงานเราที่ที่มาบริจาคบ่อยๆประจำนะคะ ก็จะมีน้องๆอบเอ่อของช่าง
ช่าง
Engineering นะคะซะส่วนใหญ่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาประจำค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ ก็ที่ได้บริจาคเลือดครับ ช่วยเหลือคนอื่นอยากจะชวนพวกพี่น้องท่าเรือนะครับ มาช่วยกันบริจาคโลหิตให้คนที่ขาดแคลนเลือดครับ
ใช่ เพราะว่าของท่าเรือแหลมฉบังกับของสภากาชาดไทยก็จะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ทุกสามเดือนหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะ ก็มาตลอด มาช่วยกันค่ะ